สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า เรื่องสยองที่ทำงาน เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณแคทครับ คุณแคทเล่าว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราได้เข้าทำงานที่บริษัทค้าวัสดุแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมา เราทำงานโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่ด้วย จนมาได้ฟังเรื่องเล่าที่พี่ๆยามของบริษัทเล่าให้ฟัง ก็คือบนหลังคาที่มองจากด้านประตูด้านทางเข้า มักจะเห็นมีชายหญิงคู่หนึ่งมานั่งห้อยขาเล่นอยู่ข้างบน พี่ๆยามบอกว่าเห็นเป็นประจำ เห็นจนชินกันหมดแล้ว แต่เราไม่เคยเห็นเนี่ยสิคะจนเมื่อเราทำงานผ่านไปได้หนึ่งเดือน ก็มีพี่พนักงานคนหนึ่งที่ทุกคนรักเสียชีวิตไป แต่เราไม่ทันได้รู้จักพี่เขา เพราะเขาป่วยมานานมากแล้ว ก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานเสียอีก และด้วยความที่พี่แกเป็นคนรักงานมาก ก็คงจะมีห่วง เราเองไม่เคยรู้จักพี่เขาเลย และก็ได้เจอ ลองนึกดูนะคะ ตึกจะมีลักษณะเป็นห้างวัสดุชั้นเดียวแต่สูงประมาณ หก เมตร และจะมีช่องระบายลมเป็นบานเกล็ด อยู่ช่วงประมาณเมตรที่ห้า เราเห็นผู้ชายใส่ชุดพนักงาน นั่งห้อยขามองลงมาที่กลุ่มพวกเรา แต่เราชี้ให้ใครดูกลับไม่มีใครเห็นกันเลย เราเลยเอาไปเล่าให้พี่ฝ่ายบุคคลฟัง แกก็เลยค้นเอารูปพี่คนหนึ่งที่เพิ่งเสียมาให้เราดู เท่านั้นแหละค่ะ น้ำตาเราไหลเลย เพราะเป็นคนคนเดียวกันแน่ๆถึงจะเห็นไกลๆ แต่เราจำได้แม่นเลยทีเดียว หลังจากครั้งนั้น เรื่องที่เราเห็นพี่เขาก็เริ่มจะเงียบๆไป แต่แล้วมันก็กลับมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพี่ช่างเทคนิคได้ไปเปิดกล้องดูรูปถ่ายของวันหนึ่ง ซึ่งมีภาพที่ถ่ายติดพี่คนดังกล่าว ค่อนข้างเลือนลาง แต่เห็นลักษณะหน้าตาชัดเจน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เลยทำให้ทุกคนเชื่อเราเรื่องที่เราเคยเห็นพี่เขา แล้วพนักงานก็เลยร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ไปให้ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเจอพี่เขาอีกเลย เวลาผ่านไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน เราก็ท้องค่ะ และคนท้องก็มักจะท้องผูก แล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ห้องน้ำของพนักงานจะอยู่ชั้นสองในส่วนของห้องอาหารของพนักงาน วันนั้นเวลาประมาณหกโมงเย็น ซึ่งกำลังโพล้เพล้ เราก็ขึ้นไปห้องน้ำคนเดียว นั่งทำธุระสักพัก ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงฮัมเพลงอยู่ไกลๆ ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเสียงจากโฆษณาทีวีข้างล่าง ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่ทำไมเสียงฮัมเพลงนั้นมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดังขึ้น ใกล้ขึ้น ดังขึ้น ราวกับว่าอยู่ในห้องน้ำนี่เอง แต่เราก็ยังคิดว่าเป็นป้าแม่บ้าน ก็เลยตะโกนออกไป แหมป้า วันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะคะ คำตอบคือความเงียบ ไม่มีเสียงใดๆ เอาละสิ เราลองนั่งคิดดูดีๆ ถ้ามีใครมาฮัมเพลง อย่างน้อยก็น่าจะมีเสียงเดินนี่นา แต่นี่มันไม่มี พอเสร็จธุระ เราออกไปจากห้องน้ำก็ไม่มีใครเลยจริงๆ ที่บันไดเห็นน้องผู้ชายแผนกเดียวกันกำลังขึ้นมา เราก็เลยถามว่า เอิมมีใครเดินลงไปไหมอะ น้องตอบว่า ไม่มีนี่ครับพี่ เราเลยมั่นใจว่า ชัดละ โดนอีกแล้ว เราถึงกับตัวชาหน้าซีดเลยค่ะ น้องเลยต้องพาลงไปข้างล่าง ผ่านอีกไปประมาณสองเดือน มีพนักงานน้องใหม่เข้ามา เป็นผู้หญิง สนิทกันแต่อยู่คนละแผนก หกโมงเย็นเวลาเดียวกันเลย น้องเขาก็ไปเข้าห้องน้ำคนเดียว แต่น้องไปแค่ล้างมือ และซักผ้าขี้ริ้วที่ใช้เช็ดชั้นวาง น้องก็ก้มหน้าซักผ้าไป แต่พอเงยหน้าขึ้นมองกระจก ก็เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆกว่ายืนซ้อนหลังอยู่ น้องก็เลยยิ้มให้ และก้มหน้าซักต่อ พอเงยหน้ามาก็เจออยู่อีก เลยหันกลับไปจะคุย แต่มันกลับไม่มีใคร น้องรู้ตัวดีเลยจังหวะนั้น น้องหันหน้ากลับมาที่อ่างแล้วหยิบผ้า นึกภาพตามนะคะ น้องค่อยๆเดินออกด้านข้าง เดินเหมือนปู เผยให้เห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นยังอยู่บนกระจก ด้วยหางตา น้องเห็นผู้หญิงคนนั้นมองตามน้องที่กระจก ที่กำลังวิ่งออกไป น้องวิ่งลงมาพร้อมกับร้องไห้เหมือนคนเสียขวัญ สรุปต้องเรียก หนึ่งหกหกเก้า เพราะน้องหมดสติเป็นลมไปเลย แล้วอีกสามวันต่อมา น้องก็ถึงได้มาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับลาออกเลยค่ะ พี่ๆและพนักงานเริ่มตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นี้ รวมถึงเหตุการณ์อื่นๆรวมถึงเราที่คิดว่า เอาแล้วไงหนักกว่ากูอีก นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำงานที่นี่ต่อดีหรือเปล่าหรือจะลาออกไปเหมือนน้องดี แต่ถ้ายังอยู่ต่อ ไม่รู้ว่า จะเจออะไรอีกเนี่ยสิ